ไอ้เหี้ยบอลเคลือบน้ำเอ้า
เอ้า เฮ้ยมันโหดจังวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
คอสบาร์คอสบาร์
มึงทำอะไรโกงกูอ่ะ
เฮ้ยที่นี่ห้ามถ่ายครับผมผมเป็นนักบอลมาเชียร์นะ
ผมจะไม่ได้ยิน
เฮ้ย
เป็นแผนที่แยบยนจริงๆคนพวกเราตายใจว่าจะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เฮ้ยเฮ้ย ครับนาฬิกา ลุกลามครับลุกลาม ราคาประมาณยี่สิบบาทเฮ้ย
โง่
แต่เหี้ย ถ่ายหนังมึงไม่ดูไงวะ เคียว
แม่มึงอะ เฮ้ยอย่าถอดเลยเนี่ย
เบอร์สี่ห้า ถามค่ะเฮ้ย มีน้ำส้มทำผ่าน้ำใจครับ
เหี้ยต่ำ
ใครมินมินอะไรครับมินอะไร
เขปะวะ
เฮ้ยผู้เชี่ยวะใครมินผมดูไหมครับถ้าคุณมีหมิ่นคุณต้องมีครับ
เฮ้ยไม่สองคนมึง
เนี่ยที่กูถ่ายหนังเอ้ย
มันเป็นหนอนมาหา
มีหมิ่นต้องมีครับ มีหมิ่นต้องมีเหนียนครับหมิ่นเหนียนตัวเหลืองๆเลยเฮ้ยลุกมาถ่ายละครสั้น เร็ว